นี่ทันจิรวย วันนี้ใครเป็นแขกรับเชิญมาป่วนรายการโอเวอร์วอยงั้นเหรอ แล้วให้ฉันมาทำอะไรที่นี่บ้างล่ะ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นสาวน้อยน่ารักที่กำลังดังที่สุดในตอนนี้ไงล่ะ
สาวน้อยน่ารักอย่างนั้นเหรอฉันจะจีบเขาได้ไหมนะ อยากรู้
เอ่อ เข้าเรื่องเลยดีกว่า ขอเชิญพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้
อ๋อ สวัสดีค่ะ ฉันคือหน้ากากลังไม่สิ หน้ากากกล่องไม่สิบะบะบจจิค่ะ
นี่ทันจิรวยได้พามาถูกคนไหมเนี่ย
ขอโทษนะคะ ฉันเขินมากๆเลย อย่าไล่ฉันกลับเลยนะคะ
ถ้าปิดหน้าต่อไปทั้งแบบนี้ก็แย่นะสิ
อ่า คุณบอจจิ รบกวนช่วยถอดชุดกล่องนั่นออกทีจะได้ไหมครับ
ขอโทษค่ะ ฉันตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อ่าคุณโบจิเป็นสาวน้อยน่ารักจริงด้วย มีแฟนหรือยังครับ
ฮะเอ๊ะแฟแฟนเหรอคะ ไม่มีหรอกค่ะ
งุยโสดซะด้วย
คือว่าในวงของคุณบอจจิมีใครบ้างเหรอครับ แนะนำให้คนดูฟังหน่อย
ววงของฉันเหรอ เออวงสสมาชิก เออสมาชิกก็มี
เออเออคุณบอจจิยังอยู่ไหมครับเนี่ย
ววงของฉันชื่อเคโซคุค่ะมมีสมาชิกสี่คน ฉันเป็นมือกีตาร์นิจิกะจังเป็นมือกลอง คุณเลียวมือเบส แล้วก็คุณคิตะเป็นร้องนำแล้วก็กีตาร์ค่ะ
สาวๆเต็มไปหมด
ได้ยินมาว่าคุณบอจจิชอบใส่ชุดวอร์มสีชมพูด้วยใช่ไหมครับ
เออใช่ค่ะ เออเออ
ชุดนี้ก็น่ารักอ่ะ
ไม่ต้องไปสนใจเขาก็ได้นะครับ ว่าแต่ว่านะครับคุณบอจจิตอนที่ได้เข้าวงคุณบอจจิรู้สึกยังไง
เออ
ตอนนี้คุณบอจจิดังมากเลยนะครับ
เออ
เปิดแอป Bilibili มาก็เห็นคุณบอจจิเต็ม feed เลย แต่เนสโกะน่ารักกว่า
และปฏิจักษ์ชอบชายแบบไหนกันล่ะครับ และก็ได้ข่าวว่าแต่งเพลงเองร้องเพลงเองได้ด้วยใช่ไหมครับ ผมอยากฟังจังเลย
จริงด้วย งั้นคุณบอจจิแต่งเพลงให้ช่อง โอเว่อร์VOICE ได้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ไหวหรอกค่ะ
ลองดูเถอะนะครับนะ
เออเออถ้างั้นฉันจะลองดูแล้วกันนะคะเเพลงนี้แต่งให้ช่อง โอเว่อร์VOICE ค่ะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ดู Bilibili วี ไอ พี ทุกๆเดือนในทุกๆวัน เปิดเข้ามาเข้ามาดูแม่ แต่แล้วแล้วเขามาพบว่าคอนเทนต์ที่น่าดูทั้งนั้นเลย เขามาพบเขามาเจอช่องคอนเทนต์ช่องหนึ่ง ช่องนี้ โอเวอร์VOICE ชอบจังเลย
โอเวอร์ไวถูกใจสิ่งนี้ครับ
สุดยอดไปเลยครับคุณบอจจิ ไว้ว่างๆมาแต่งเพลงให้ดาบพิฆาตอสูรบ้างได้ไหมครับ
ไว้จะลองดูนะคะ แล้วก็ เออคือคือว่าฉันต้องรีบกลับไปซ้อมดนตรีต่อแล้วล่ะค่ะ
เห็นทีต้องให้คุณบอจจิไปพักซะแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณคุณบอจจิมากเลยนะครับ แล้วก็ อี พี หน้าผมจะมาสัมภาษณ์ใครอีกก็อย่าลืมมาลุ้นกันนะครับ หรือถ้าอยากให้สัมภาษณ์ใครเป็นพิเศษก็เม้นเอาไว้ใต้คลิปได้เลย